สวัสดีค่ะทุกคนกลับมารายการ Meerak นะคะ วันนี้ Meerak พามาเที่ยวที่แคนาคาฟี่ค่ะ สวนดอกไม้ค่ะ จะพามาดูตรงนี้นะคะ แบบนี้ดอกไม้สวยมากมายเลยนะคะ แบบนี้มาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูดอก ที่ Meerak ชอบมากที่สุดคือดอกนั้นค่ะ ดอกนี้นี่สวยมาก มันดี ที่ Meerak ชอบดอกนี้นี่ที่ Meerak ก็ไม่รู้อ่ะ แต่ เดี๋ยวไปดูสวนอื่นกันบ้างนะคะ อยากลองสูตรที่ Meerak นะ ที่ Meerak ใส่นะ คนจะเดินมาจะเดินทำไม
มาทางนี้สิ
ตรงนั้นมีน้ำพุ ตรงนี้ก็จะมีบ้านแบบอันนี้นะคะ เนี่ยบ้านเล็กๆอะ แบบเป็นบ้านที่มีดอกไม้ด้วยอะไม่ถ่ายรูปอยู่บ้านนี้ว่ะ
เออ โอเค
บางดอกเหี่ยวแล้วนะตรงนี้
จริงเหรอ
เราไปตรงนู้นกันนะ
โอเค
น่ะตรงนั้นมีทางอะ เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวพา
มาล้างมือก่อนค่ะ
น้องๆไป ให้ดูด้วยได้ไหมโอเคไหม โอเคค่ะ เลี้ยวใช่ไหมคะแต่ถ้าทางบันไดมันจะง่ายกว่าทาง เลี้ยวมันอีกนานตรงนั้นเนี่ย ยังถ่ายไม่หมด
เหลือตรงไหนอ่ะ
ส่วนตรงนี้แต่ให้คนเขาถ่ายไปก่อนใช่ไหม
โอเคค่ะ
โอ้เขาแต่งร้านเป็นวันคริสต์มาสได้หรอเนี่ย
ไม่หนูจะกินขนมปังนี้ใช่ไหม
ใช่กินแบบ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่อื่นบ้างใช่ไหม ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูตามขอบเลยโอเคไหมคะ นะคะดอกเข็มไม่ทำอะไรหรอกค่ะดอกเข็มเป็นแค่ดอกไม้ที่ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะนี่ ซูมเข้ามาที่ดอกเข็มหน่อยนะทีม
ได้
ดอกเข็มจะมาแบบนี้นะคะนี่อยากให้ดู แบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่อื่นบ้างนะ แม่ข้างในตรงนี้คืออะไรมันหักเหรอตรงเนี้ย
ใช่มันหัก
สวัสดีค่ะ วันนี้มีรักนะคะมาพบกับลุงซันต้าใช่ไหม ลุงซันต้า แล้วเราก็รักรู้จักแล้วก็เห็นที่อะไรการ์ตูนอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
กามเทพเขาทำอะไรเขาช่วยอะไร
มาช่วยคน
ช่วยให้ทำอะไร
ช่วย รักจำไม่ได้ คนเนี้ยเราขอกลับบ้านไปก่อนนะคะ คนเดี๋ยวพี่ขอ bye bye ไปก่อน เดี๋ยวเขาน่าจะมาที่นี่อีกเพื่อพาไปดูของ หนึ่งนะโอเคไหมคะ บ๊ายบาย